สวัสดีครับ วันนี้พอดีผมกำลังจะเปลี่ยนกระถางเสน่ห์จันทร์นะครับ พอดีรากของเสน่ห์จันทร์ทะลุ มาที่ก้นกระถางแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะทำการเปลี่ยนกระถาง ก็เลยมานั่งพิจารณาดูว่าเสน่ห์จันทร์ต้นนี้ ชื่อว่าเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับ ยิ่งดูก็ยิ่งงงตัวเองครับผม ไม่รู้ว่า เป็นเสน่ห์จันทร์ ดำ หรือว่าเสน่ห์จันทร์มรกต หรือว่าเสน่ห์จันทร์นาค ก็เลย ไป ลองค้นข้อมูล มาดู เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเมื่อผมเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้ว เราจะมาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า เสน่ห์จันทร์ต้นนี้สรุปแล้วจริงๆน่าจะเป็น เสน่ห์จันทร์อะไรนะครับ ก็ตัวนี้ก็ยังไม่ 100% นะครับ แต่เอาลักษณะที่ว่าตรงกับข้อมูลที่เขาบอกมานะครับ ว่าเป็นเสน่ห์จันทร์อะไรนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรา ไปรับชมกันนะครับว่า เป็นเสน่ห์จันทร์อะไรครับ รากเดินดีมากเลยนะครับ สำหรับสูตรที่ผมใช้ ปลูกต้นเสน่ห์จันทร์ก็ เหมือนกับ ทุกครั้งที่ผมใช้ปลูกว่านเสน่ห์จันทร์นะครับ ก็คือ ใช้ไม้ผุเป็น หลักนะครับ ในการ เป็นองค์ประกอบหลัก แทนกาบมะพร้าวนะครับ ถ้าใคร อยากจะรู้ว่าผมใช้อัตราส่วนขนาดไหนก็ ลองย้อนไปดูคลิป การปลูกเสน่ห์จันทร์ขาวได้นะครับ ผมปลูกไม่ยากนะครับเสน่ห์จันทร์ ไม่พิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวรอให้ก้านเขายาวมาอีกหน่อยแล้ว ผมค่อย จะมาตกแต่งก้านของเขาให้สวยงามนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่าว่านเสน่ห์จันทร์ต้นนี้ จะไป ตรงกับว่านเสน่ห์จันทร์ที่ชื่อว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดของต้นเสน่ห์จันทร์ต้นนี้กันนะครับ ว่าน่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ ที่ชื่อว่าอะไรนะครับ โดยที่ผมก็จะมีว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดอื่นๆนำมาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะ กางตำราอ่านเลยนะครับ ว่าเป็นว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดไหนนะครับ โดยที่ผมไม่ได้มโนเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เป็นข้อๆไปเลยนะครับ ว่าว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้ น่าจะเข้ากับ ว่านเสน่ห์จันทร์ที่ผมไปค้นหาข้อมูลมาหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น ลำดับแรกเลยก็คือก้านใบนะครับ โดยใน รายละเอียดที่ผมได้มาก็คือก้านใบเขาบอกว่าจะเป็นสีเขียว แกมแดงนะครับสำหรับแดงนี่ก็คือไม่ใช่ว่าแดงแป๊ดนะครับ ผมก็คือจะเป็นแดงค้ำๆนะครับ ผมกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดเจนเท่ากับเราดูด้วยตาเปล่านะครับ ซึ่งก็คือก็คล้ายกับที่ในตำราเขาบอกไว้นะครับ ต่อไปก็คือบริเวณ โคนลำต้นหรือกาบใบนะครับ จะห่อหุ้มลำต้นไว้ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของ ต้นเสน่ห์จันทร์โดยทั่วไปนะครับ ก็คือจะมีกาบใบห่อหุ้มลำต้นนะครับ สำหรับลักษณะของใบของต้นเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้ก็คือจะมีใบเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็คือ ลักษณะแบบนี้นะครับผมครับ ก็คือเป็นรูปหัวใจก็คล้ายๆกับใบโพนะครับ จะมีปลายติ่งเล็กน้อย ก็คือเสน่ห์จันทร์ก็จะมีปลายติ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงขอบใบจะมีสีแดงเรื่อยๆตลอดทั้งใบนะครับ ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับ ก็พยายามจะซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ขนาดของใบก็คือจะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 15 ความยาวอยู่ที่ประมาณ 20 เซนนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของ ใบของต้นเสน่ห์จันทร์ที่เราปลูกด้วยนะครับ อย่างของผมนี่ผมวัดได้อยู่แค่ประมาณ 12 ครึ่งนะครับ ก็ ยังไม่สมบูรณ์เท่ากับที่เขานำมาเป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปก็คือโคนของใบนะครับ โคนของใบก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าจะเป็นกลมมนแล้วก็มีส่วนเว้าเพียงเล็กน้อยนะครับผม ตรงนี้จะเว้าไม่เยอะเหมือนกับเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับ ถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนหรือว่าเสน่ห์จันทร์ อย่างอื่นนี่จะเว้าจะเกือบจะชิดติดกันเลยนะครับ จะมีความเว้าเยอะกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างกับนี่คือเสน่ห์จันทร์นาคนะครับผมครับ ก็คือแทบจะมาชิดติดกันเลยนะครับ แต่ตรงนี้นี่ก็คือของเขาจะห่าง กันเยอะนะครับ และตัวต่อไปที่เราจะมาดูก็คือเส้นกลางใบนะครับเส้นกลางใบของว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้ก็คือจะเป็นเส้นกลางใบที่มีร่องลึกนะครับ แต่ก็ลึกไม่มากนะครับและก็ใต้ใบจะมีความนูนแต่ก็นูนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมครับ ไม่เหมือนกับเสน่ห์จันทร์นาคนะครับเสน่ห์จันทร์นาคจะมีร่องที่ลึกเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ ผมเราดูรายละเอียดแล้วเราจะเห็นความชัดเจน ใต้ใบของต้นเสน่ห์จันทร์นาคเราก็จะเห็นเป็น ลอนได้ชัดเจนกว่านะครับ และใต้ใบตรงลอนใต้ใบนะครับจะมีสีแดงเลื่อๆเล็กน้อยนะครับก็คือคล้ายๆกับที่โคนต้นเหมือนกันนะครับผมครับก็จะมีสีแดงเลื่อๆนะครับ พอดีผมไม่ได้ล้างน้ำนะครับผมเลยอาจจะมีเศษดินอะไรติดอยู่นะครับ นี่นะครับผมครับนี่ก็คือรายละเอียดของว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้นะครับ ซึ่ง ว่านเสน่ห์จันทร์ชนิดนี้นี่ก็คือจะมาตรงกับว่านเสน่ห์จันทร์ที่มีชื่อว่าเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้นำว่านเสน่ห์จันทร์มรกตนะครับผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับผมครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ซึ่งเราจะได้เปรียบเทียบกับตัวอื่นนี่ก็คือว่านเสน่ห์จันทร์ดำนะครับผมครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วผมเคยถามเพื่อนของผม ส่งรูปไปให้ดูนะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ แต่ เราก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะใช่ไหมถ้าเป็นเสน่ห์จันทร์ดำจริงๆก็คือลักษณะเส้น ของเขาจะ เส้นกลางใบของเขาจะเรียบกว่านะครับผมครับความนูนอะไรจะน้อยกว่านะครับ แล้วก็นี่ก็คือเป็นเสน่ห์จันทร์ดำโบราณนะครับผมครับที่พ่อค้าบอกผมมาครับผมครับว่านี่ก็คือเสน่ห์จันทร์ดำโบราณ นะครับ จะเห็นว่าความนูนของเขาก็เยอะนะครับผมครับ นี่นะครับผมครับ และนี่ก็คือเป็นต้นเล็กๆของ ต้นเสน่ห์จันทร์ต้นนี้นะครับผมได้มาผมทำการตัดเง่าของเขาออกเพราะเง่าของเขายาวนะครับ แล้วผมก็แยกออกมาเพาะได้อยู่2ต้นนะครับผมครับ ลักษณะสีก็จะได้นะครับผมครับแต่ลักษณะของใบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าต้นของเขายังเล็กอยู่ เดี๋ยวเราก็มารอชมนะครับว่า เจ้า หน่อที่ผมเพาะไว้2ต้นนี่จะเติบโตมาแล้วจะมีลักษณะเหมือนต้นแม่หรือไม่นะครับถ้าใครอยากชมก็อีกประมาณ1ปีก็น่าจะเห็นนะครับอดใจรอกันอีกหน่อยนะครับผม พูดเล่นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชม ถ้าหากว่าคลิปมีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครมีข้อเสนอแนะว่าผมพูดไม่ถูก หรือว่ามีอะไรที่ผิดพลาดก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ยินดีรับ ความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ